กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์ ขอขอบคุณคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภา ที่ได้เสนอรายงานเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ก็คือปัจจัยสู่ความสำเร็จของเศรษฐกิจฐานราก ทั้ง ศึกษาจากภาครัฐเอกชนและยังศึกษาการดำเนินงานในต่างประเทศ เรื่องนี้มีความสำคัญมากจริงๆเมื่อเช้านี้ก่อนมาผมก็ร่วมประชุม เอเปกนะครับพูดเรื่อง BCG Economy Model แล้วผมก็พูดเรื่องของเกษตรและอาหาร เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน คำถามแรกเขาก็ถามว่า แล้วยูจะประยุกต์ BCG Model กับ Local Economy อย่างไร เหมือนอย่างที่เรากำลังพูดขณะนี้เลย ด้วยเหตุนี้คำว่าเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยเขาใช้คำว่า local economy นะครับ ทีนี้ ประเด็นที่ผมยกก็คือ อยากจะเชียร์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยนะครับ เพราะมันจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วก็มีความสำคัญ ทั่วโลกสำหรับประเทศไทยก็มีผลกระทบต่อคนเป็นจำนวนมากเพราะคนที่อยู่ในเศรษฐกิจฐานรากที่เกี่ยวข้องทางด้านเกษตรและอาหารทั้งโดยตรงและโดยอ้อมเนี่ย ประมาณเกือบ27ล้านคน แล้วแรงงานก็ถึง 30% นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกษตรและอาหารโดยตรง ถ้าเราแก้ปัญหาของ local economy ซึ่งอาจจะเป็น community economy ก็ได้หรือ rural economy ก็ได้ เรื่องนี้ก็คงจะต้อง ดำเนินการให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลจะมีผลกระทบ สำหรับข้อสรุปที่ผมคิดว่าได้ประโยชน์มากๆเนี่ยนะครับก็คือปัจจัยความสำเร็จ ที่ระบุภายในประเทศก่อนในหน้าชกเชอ ครึ่งหน้า1 ใน 4หน้าแล้วก็ ข้อสรุปปัจจัยความสำเร็จของต่างประเทศ แต่เท่าที่ผมพอสรุปได้คือข้อสรุปในประเทศเนี่ยเนื่องจากเราไปดูเศรษฐกิจฐานรากจริงๆเป็นสรุปว่าดีเพราะมี contextual factor ดี บริบทดีแล้วมีการส่งเสริมสนับสนุน ดึงพลังของ ปัญญาชาวบ้าน ความสามารถในการเป็นผู้นำ นำความรู้เทคโนโลยีไปใช้ แล้วมีการบริหารจัดการในเชิงธุรกิจคือ business model สู่การตลาดนะครับ ก็เป็น contextual factor ขณะเดียวกันปัจจัยที่ประสบความสำเร็จของต่างประเทศเนี่ยท่านศึกษาเป็นพวก macro model เพราะฉะนั้นมันก็เป็น program factor program factor ก็คือตั้งแต่เรื่องนโยบายเป้าหมายยุทธศาสตร์ในการดำเนินงานของหน่วยงาน และการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมเชื่อมโยงกันเป็นวาระแห่งชาติมีฐานข้อมูลขับเคลื่อนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน มีการลงทุนทางด้านการเงินการตลาดเพื่อกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากครับ การศึกษานี่ดีมากนะครับผมยืนยันเลย305หน้า แล้วก็มี วิธีการก็ดีทีเดียวข้อสรุปก็ดีทีเดียวแต่ความรู้สึกผมรู้สึกมาก ทำไงจะเอาข้อสรุปที่เป็นหลักๆเนี่ย เป็นคานดิดคานงัดเพื่อให้รัฐบาลนำไปปฏิบัติ ผมก็มีข้อสรุปและข้อสังเกตดังนี้นะครับเนื่องจากเวลาจำกัด ผมเห็นด้วยกับ ประเด็นแรกก็คือควรกำหนด ความหมายและ ขอบเขตของเศรษฐกิจฐานราก Local Economy พยายามยึดหลักของ SDG ระดับโลกมา ต้องมีขอบเขตมีเป้าประสงค์มีเป้าหมายตัวชี้วัด ก็คือ Goal Target Indicator ถ้าปราศจาก Target Indicator ว่า Local Economy เราจะทำไปเพื่ออะไรนะครับแล้วจะทำอย่างไร ไปไม่ถึงครับนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองอยากจะเน้นเรื่องขับเคลื่อนด้วย Database ลงไปถึงระดับบุคคลครอบครัวชุมชน แล้วก็ขณะเดียวกันเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องเข้าถึง นะครับ แล้วก็ติดตาม สำหรับประเด็นที่3ที่คิดว่าน่าจะเน้นพิเศษก็คือการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมในทุกๆมิตินะครับ แต่รัฐเองนี่ต้องเกื้อหนุนก็คือโค้ชหรือเป็น mentoring ให้ทำงานนะครับให้ชาวบ้านเรียนรู้โดยการปฏิบัติ learning by doing ขณะเดียวกันข้อถัดไปที่ควรจะเน้นก็คือ การมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อเป็นตัวหลัก เท่าที่ฟังดูรัฐคงทำงี้รัฐช่วยอย่างนั้นรัฐอย่างนี้ อันนั้นควรจะต้องเบาๆลงครับ ควรจะให้ประชาชนเป็นหลักในการดำเนินงาน แล้วที่สำคัญก็คือให้เรียนรู้เรื่องการผลิตการค้าขายการตลาดการค้าขายใช้เทคโนโลยีใหม่ๆสำหรับประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆก็คือกลไกในการขับเคลื่อน ระดับชาติระดับจังหวัดระดับ ท้องถิ่นชุมชนคือคนโลคอลเนี่ย ขณะนี้ แนวดิ่งมันเยอะเกินไป ประชาชนชาวบ้าน local เนี่ยนะครับ เหมือนจิ้งหรีดถูกไม้ปั่น บอกว่ามีเงินมาก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปนะครับ ทำอย่างไรระดับชาติเนี่ย จะมี การ ดำเนินงานเพื่อ นำความรู้และเงินทองลงสู่ local จริงๆนะครับ นั่นก็คือระบบกระจายอำนาจ การบริหารจัดการรวมทั้งการเงินการทองด้วยนะครับ ลงไปสู่พื้นที่อาจจะผ่านจังหวัด แล้วก็ให้บูรณาการกัน เช่นเดียวกับที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ดำเนินการ ให้แต่ละกระทรวงนี่บูรณาการก่อนว่าจะลงชุมชนตรงจุดจังหวัดและท้องถิ่นยังไง แล้วพอจังหวัดเองก็ต้องบูรณาการกันอีกทีหนึ่ง ตามความหมายของ local economy ระดับฐานรากเนี่ยก็คงจะต้องสร้างความเข้มแข็งขององค์กรชุมชน ผู้นำชุมชนการรวมกลุ่มอาสาสมัครต่างๆนะครับ ในการปฏิบัติการเนี่ยก็คือรัฐบาลให้บริการพื้นฐานประชาชนร่วมดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับ ถ้าทำได้แบบนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี นอกจากนี้แล้ว ควรจะเพิ่ม การพัฒนาฐานรากในทุกๆมิติ ทั้งเรื่อง วัฒนธรรม การเมืองสังคม ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ขณะเดียวกันให้ดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป สำหรับประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากก็คือ น่าจะดูว่าปัจจัยอะไรของรัฐที่ทำมาแล้วมันไม่เกื้อหนุนต่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ผมตั้งคำถามตรงๆก็คือ เงินอุดหนุนหรือเงินประกันราคา ที่เรียกว่าพืชเศรษฐกิจนะครับเป็น monocrop มันเป็นตัวอุปสรรคหรือเปล่า ปีหนึ่งเป็นหมื่นล้านแสนล้าน เงินเหล่านี้บางส่วนเอามาให้ความรู้ บางส่วนมาโค้ชชาวบ้าน ให้ได้ความรู้เทคโนโลยี เพื่อดำเนินงานให้ครบวงจรตามที่ได้นำมาเสนอแล้ว ถ้าทำได้แบบนี้ มันก็จะเปลี่ยน mindset จริงๆต้องเปลี่ยน mindset ของพวกเราทุกๆคน ว่าเราต้องให้ประชาชนชุมชนเนี่ย มีความเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ การที่ส่งเงินอุดหนุนเป็นก้อนๆใหญ่ๆนะครับทุกคนอยู่ใน comfort zone อ่ะได้แค่นี้ก็ยังดีทำ monocrop ไปนะครับมันต้องเปลี่ยน หลายอย่างทีเดียวเนี่ย รวมทั้งนโยบายกฎระเบียบเนี่ยต้องเปลี่ยน ถ้ายังเป็นแท่งๆลงไปนะครับไม่มีการกระจายอำนาจเนี่ยยากที่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากเวลาจำกัดผมจะอยู่ในเวลานะครับแต่ถ้ามีเวลาก็จะขอพูดเพิ่มเติมในเวลาต่อมาครับก็คงฝากข้อคิดแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ